Perfectionist กับ Narcissist ต่างกันยังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะมีเพื่อนแบบที่เป็นพวกเป๊ะกับงานจริงจังกับงานใช่ไหมครับในบางมุมเอ้ยเขาก็เหมือน perfectionist ว่ะ แต่อีกบางมุมก็เหมือน narcissist นะ สรุปไอ้ perfectionist กับ narcissist เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็ข้อแรกนะฮะก็คือเรื่องของ motivation ในการทำอะไรให้มันดี perfectionist เนี่ยด้วยความที่เขาที่เป็นคนที่ standard สูงอยู่แล้วนะเขาอยากจะทำงานให้มัน met standard ของเขา เขาก็เลยจริงจังแล้วก็เป๊ะกับงาน แต่คนที่เป็น narcissist เนี่ย motivation ในการทำงานมันต่างกันเขาอยากให้คนอื่นยอมรับเขา เขาอยากให้คนอื่นเนี่ยเขาอยากให้รู้สึกว่างานเขามันเลิศมันดี แล้วว่าเขาเนี่ยอยู่เหนือคนอื่น แล้วก็ให้คนอื่นยอมรับเขา นี่คือเรื่องของ motivation ในการทำงานนะครับ อย่างที่สองนะคือ self perception นะคนที่เป็น perfectionist เนี่ยด้วยความที่เขาตั้ง standard สูงใช่ไหมฮะเขาอยากจะตั้งใจทำงานให้ไปถึง standard แต่ว่า standard เขาสูงเขาเลยไม่ถึงสักทีเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ดีพอสักทีนะครับแต่ถ้าคนเป็นที่เป็น narcissist เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเลิศกว่าคนอื่น แล้วก็ต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะครับทั้งทั้งที่ความรู้สึกในใจเขานะฮะเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสักทีแต่เขาต้องขยายตัวเอง เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าปกป้องความรู้สึกไม่ดีพอข้างในใจ โดยการบอกว่าฉันเหนือกว่าคนอื่นนะครับ อันนี้คือ self perception นะครับ อย่างที่ สาม คือพฤติกรรมกับคนอื่นนะครับ คนที่เป็น narcissist เอ่อคนที่เป็น perfectionist ก่อนละกันก็คือเขาจะจริงจังกับงานใช่ไหมครับอ่าแต่เขาจะมีความรู้สึกแคร์ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ แต่คนที่เป็น narcissist นะเขารู้สึกว่าเขาเหนือคนอื่น แล้วเขาก็จะพยายามจะ manipulate ให้เขาได้สิ่งที่ต้องการนี่คือการยอมรับคำชมจากคนอื่นนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจหรือว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่ครับ อย่างที่ สี่ คือการรับคำวิจารณ์นะครับ perfectionist เนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เวลาคนเขาคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเขาก็จะรับเข้ามานะครับ แล้วก็รู้สึกผิดตัวตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนะแต่ถ้าคนที่เป็น narcissist นะเขาจะรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าคนอื่นใช่ไหมฮะเวลาที่คนอื่นวิจารณ์เขาเขาจะรู้สึกว่าทำไมต้องวิจารณ์ฉันล่ะนะเขาจะมีความ emotional มีความปฏิเสธก่อน ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ แล้วก็โกรธคนที่มาวิจารณ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ narcissist นะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะ perfectionist หรือ narcissist ทุกคนก็คือเป็นคนนะฮะการแบ่งว่าเป็น perfectionist narcissist มันคือการ categorize คนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ละคนมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ แต่ละคนมีความทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีในตัวเองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่ทุกคนเป็น แล้วก็ยอมรับในตัวตนของคนอื่นนะครับ คนเราจริงๆก็เปลี่ยนกันได้นะครับ บางคนมีอาจจะมีนิสัย perfectionist หน่อยนิด พอทำงานไปเรื่อยก็ช่างแม่งแล้วกันนะฮะก็ดีขึ้นนะ หรือว่าคนที่เป็น narcissist ก็ทำงานไปพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออฉัน toxic กับคนอื่น ก็จะรู้สึกรู้ตัวเองว่าฉัน toxic กับคนอื่นก็จะปรับตัวเองก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวตนของคนเรา ซึ่งมันมีความ dynamic แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนยอมรับกันแล้วกันครับ